ในคืนที่ไร้ผู้คนและเงียบสงบชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์ ที่ตั้งอยู่ในย่านที่แทบไม่มีใครมาพบเห็นในเวลานี้เขามีชื่อว่า ทวี อายุ 26 ปีผู้ชายธรรมดาที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความเครียดจากการทำงานและชีวิตประจำวันที่ยุ่งเหยิงทำให้เขารู้สึกอยากหาที่พักผ่อนให้ตัวเองในช่วงกลางคืน ในคืนที่ไม่มีอะไรจะทำทวีตัดสินใจไปดูหนังรอบดึกที่โรงหนังแห่งนี้โรงภาพยนตร์ดูเก่าแก่แต่ยังคงให้บริการภาพยนตร์ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญคือมันมักจะไม่ค่อยมีคนดูในช่วงดึกเขาชอบความเงียบสงบแบบนี้ ตั๋วรอบดึกค่ะพนักงานที่เคาน์เตอร์ถามเสียงแผ่ว ทวีพยักหน้าและยื่นเงินให้เธอพนักงานยิ้มให้เขาและบอกว่า คุณจะนั่งที่ไหนคะที่นั่งหลังสุดว่างอยู่ค่ะ ทวีมองไปที่ช่องที่นั่งหลังสุดในโรงหนัง และรู้สึกว่า มันจะเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาที่สุด ที่นั่งด้านหลังจะทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนตัวได้เต็มที่โดยไม่ต้องพบปะกับคนอื่นมากมาย เขาหยิบตั๋วที่ได้รับและเดินไปยังที่นั่งที่เลือกทวีตั้งใจจะมาพักผ่อนและลืมเรื่องเครียดต่างๆชั่วครู่แต่เมื่อเดินเข้าไปในโรงหนังที่มืด และเงียบสงบเขากลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในมุมมืดของโรงหนัง ทวีเลือกที่นั่งใกล้สุดขอบด้านหลังเหมาะแก่การนั่งคนเดียวอย่างไม่ต้องพบปะกับใครต่อจากนั้นเขานั่งลง และยืดขาออกไปข้างหน้าเปิดโทรศัพท์มือถือ และรอเวลาฉายหนัง หนังเริ่มต้นขึ้นแต่ทวีไม่สามารถดึงความสนใจจากภาพบนจอไปได้อย่างเต็มที่ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยมองมาจากที่ไหนสักแห่งในที่มืดนั้น ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น ทันใดนั้นเขาหันไปมองทางที่นั่งแถวหลังสุดที่เขานั่งอยู่ก่อนที่จะเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่นั่นคนนั้นหันหน้าไปข้างหน้าไม่เคลื่อนหัวเลื่อนหายหรือแม้แต่จะหันไปมองหน้าจอเหมือนคนอื่นๆทวีรู้สึกว่าสายตาของเขาจับจ้องมาที่เขาอย่างเงียบๆตลอดเวลาเขาพยายามหลบตาและจดจ่อกับภาพในหนังแต่ก็รู้สึกเหมือนถูกมองอยู่ไม่หยุด เขาพยายามไม่คิดอะไรมาก แต่ในใจกลับรู้สึกไม่ค่อยดีนักมันเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่คนเดียวในห้องนี้ทุกสิ่ง ในโรงหนังนั้น เหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนานเกินไปที่เขาจะไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใด ฮ่าฮ่า ชายหนุ่มในที่นั่งหลังสุดยังคงจ้องมองเขาและดูเหมือนว่าทวีจะไม่สามารถหลีกหนีจากสายตานั้นได้ ทวีพยายามหันหน้ากลับไปมองหน้าจอหนังแต่สายตาของเขากลับไม่อาจหลุดพ้นจากชายที่นั่งอยู่แถวหลังสุดคนนั้นยังคงนั่งนิ่งๆ โดยที่ไม่ยอมขยับตัวเหมือนเขาเป็นเพียงแค่ภาพเบลอในฉากมืดๆของหนังและสิ่งที่ทำให้ทวีรู้สึกแย่ยิ่งขึ้นคือการที่ไม่สามารถเห็นใบหน้าของคนที่นั่งอยู่คนนั้นได้แม้แต่เงาของใบหน้าก็ไม่ปรากฏเลยทวีรู้สึกเหมือนมันหายไปในความมืดจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจคาดเดาได้ เขาพยายามหันไปมองอีกครั้งมองไปที่ชายคนที่นั่งอยู่แต่ก็ไม่สามารถเห็นอะไรได้ชัดเจน อากาศในห้องก็เริ่มรู้สึกแปลกๆร้อนๆเย็นๆสลับกันไปมาเหมือนมีบางสิ่ง กำลังเข้ามาใกล้ บ้าจริงทวีพูดพึมพำกับตัวเองข่มใจให้มองไปที่หน้าจอเขาคิดว่าเขาคงจะตกใจไปเอง แต่แล้วสิ่งที่ทำให้เขาหัวใจเต้นแรงอีกครั้งเกิดขึ้นเมื่อเขาหันกลับไปมองแถวหลังสุดอีกครั้งและพบว่าคนคนนั้นย้ายที่แล้วเหมือนกับการเคลื่อนไหวที่เขาไม่เห็นคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขาใกล้จนทวีสามารถรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของเขาในที่มืดตรงนั้น ทวีหันกลับไปอย่างรวดเร็วและเห็นแค่ที่นั่งว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่นอีกแล้วเขาพยายามข่มตาตัวเองเขาพยายามคิดว่ามันแค่ความรู้สึกในหัวแต่หัวใจของเขากลับเริ่มเต้นแรงขึ้นเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นกับเขา นี่มันอะไรกันทวีคิดในใจขณะที่ความกลัวเริ่มแผ่ขยายออกไปในร่างกายของเขามือของเขาที่จับแขนเก้าอี้เริ่มเย็นเฉียบ และสภาพอากาศในโรงหนังเริ่มมีลักษณะประหลาดพื้นที่รอบตัวเขาดูเหมือนจะเริ่มแคบลงขอบมุมของห้องรู้สึกคลุมเครือ ทวีรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจ้องมองเขาจากทุกมุมของห้องแม้ว่าตัวเขาจะมองไปรอบๆและไม่เห็นใครเลยเขายังคงรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ที่ไม่อาจอธิบายได้ เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินไปที่ทางออกในทันทีแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาควรจะดูหนังต่อไปแต่มันรู้สึกเหมือนร่างกายของเขามีความต้องการที่จะหนีไปจากที่นี่เขาคว้าเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมาสวม และเดินออกจากที่นั่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างที่ดังขึ้นในหูเขาเสียงหนึ่ง เสียงเบาๆที่เหมือนจะมาจากแถวหลังสุด อย่าหนีไป ทวีหันขวับไปข้างหลังรู้สึกถึงความหนาวเย็นพุ่งเข้าสู่กระดูกสันหลังแต่ก็ไม่พบใครเลย เขาหายใจหนักๆและตัดสินใจเดินไปยังทางออกโดยไม่หันไปมองอีกคิดในใจว่า เขาจะถามพนักงานเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้หลังจากหนังจบ แต่การก้าวออกจากที่นั่งยังคงรู้สึกเหมือนจะเป็นการหลบหนีจากบางสิ่งบางอย่างที่ตามเขามาอย่างไม่รู้จบ ทวีเดินออกจากห้องมืดของโรงภาพยนตร์ โดยที่ใจยังคงเต้นแรงเขาก้าวขาไปตามทางเดินที่เปลี่ยว และมืดสลัวเหมือนการเดินออกจากฝันร้ายที่เขาไม่สามารถควบคุมได้มือของเขาเย็นชื้นเหงื่อไหลออกมาจากขมับและคอขณะที่เขาพยายามเดินไปที่เคาน์เตอร์ตั๋วอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทุกย่างก้าวของเขากลับหนักอึ้งร่างกายเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลงเมื่อเขาเดินผ่านช่องที่ให้บริการตั๋วเขาหยุดชะงักเล็กน้อย และหันไปมองพนักงานที่นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์พนักงานหญิงสาวคนหนึ่งยิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตร สวัสดีค่ะคุณดูหนังเสร็จแล้วเหรอคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายเหมือนทุกครั้งที่มีลูกค้าออกจากโรงหนัง ทวีพยักหน้าหงึกๆอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหยุดพักหายใจเขารู้สึกว่าเสียงในหัวของเขาดังก้องไปหมด เขาต้องการคำตอบเขาต้องการรู้ว่า เขากำลังจะทำอะไรต่อไปจากนี้ คือผมขอถามอะไรหน่อยครับ เขาเกือบจะพูดติดขัด พนักงานมองเขาด้วยสีหน้าสงสัยแต่ก็ยิ้มให้เขายิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนแปลกไปในมุมนี้ ผู้ชายที่นั่งแถวหลังสุดที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเขาคือใครครับ เขาถามเสียงเบาแต่ภายในใจมันกลับกลายเป็นคำถามที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากกว่าแค่การถามหาคนในโรงภาพยนตร์ พนักงานหญิงมองเขาด้วยความงุนงงชั่วครู่หนึ่ง ก่อนจะเริ่มหัวเราะเบาๆอย่างไม่รู้จะตอบคำถามนี้อย่างไรดี ไม่มีใครนั่งอยู่แถวนั้นมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วค่ะ เธอตอบเสียงเรียบ จะให้ฉันเช็คบิลให้ไหมคะ ทวีรู้สึกเหมือนหัวใจเขาจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เมื่อได้ยินคำตอบนั้นเขามองไปที่เคาน์เตอร์ตาเบิกกว้างใจที่เต้นรัวเริ่มหายใจติดขัดเหมือนกำลังถูกกดทับ ไม่มีใครนั่ง ทวีซ้ำคำในใจ และหันกลับไปมองทางที่นั่งแถวหลังสุดอีกครั้งราวกับต้องการยืนยันความรู้สึกที่ไม่อาจเชื่อได้แต่ที่นั่งกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยใดๆเหมือนทุกอย่างเพิ่งเกิดขึ้นในฝัน เขารู้สึกสับสนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความรู้สึกเหมือนถูกหลอกหลอนเข้ามาในความจริงสายตาของชายที่นั่งแถวหลังสุดยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่ใช่แค่ในความคิดแต่ในความรู้สึกของเขา คุณโอเคไหมคะ พนักงานถามเสียงเบาเมื่อเห็นทวีเงียบไปนานจนเกินไป ทวีพยักหน้าเหมือนจะยืนยันแต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดออกจากความเป็นจริงที่เคยรู้จักเขาหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็วหายใจออกแรงๆก่อนที่จะก้าวเท้าไปข้างหน้าด้วยความเร่งรีบ เมื่อเขาเดินออกจากโรงภาพยนตร์รู้สึกเหมือนมีใครบางคนที่ตามเขามารู้สึกเหมือนเงาในความมืดที่ยังคงหลอกหลอนเขาจากที่ไหนสักแห่งในโรงหนัง ความรู้สึกที่ยังค้างคาในหัวใจทำให้เขารู้ว่า เขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่ตามมาหาเขาได้ ทวีเดินออกจากโรงภาพยนตร์ด้วยความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืดที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกายแม้ว่าแสงไฟจากข้างทางจะส่องสว่างไปทั่วเมืองแต่มันก็ไม่อาจทำให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เขารู้สึกจากการถูกมองอย่างแปลกประหลาดหายไปได้ในหัวของเขายังคงวงเวียนอยู่กับคำพูดของพนักงานที่เคาน์เตอร์ไม่มีใครนั่งอยู่แถวนั้นมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วค่ะ ทวีพยายามดึงตัวเองกลับเข้าสู่สภาพปกติแต่ทุกอย่างที่เขาเห็นตอนนี้กลับเหมือนเป็นภาพที่ถูกฉีกขาด จากความเป็นจริงที่ถนนที่เขากำลังเดินอยู่ก็ไม่มีใครเดินข้างๆเขาถนนที่เขาคุ้นเคยกลับกลายเป็นถนนที่ดูว่างเปล่า และเงียบสงบเกินไป เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปในความเงียบเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของบางสิ่ง ที่ไม่อาจอธิบายได้ทวีพยายามคิดให้มากขึ้นว่าเขาแค่ตกใจไปเองแต่ความรู้สึกนั้น ยังไม่หายไปเมื่อเขาหยุดที่มุมถนนเขาหันไปมองที่โรงภาพยนตร์ที่เพิ่งเดินออกมาเพียงแค่เขาหันกลับไปยังไม่ทันที่จะหายใจอีกครั้งเขาก็เห็นมัน ตรงประตูทางเข้าโรงภาพยนตร์เงาของใครบางคนยืนอยู่ที่นั่น ทวีขยับตัวกลับไปทันทีแต่เขาก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้วสิ่งที่เขาเห็นตอนแรกเหมือนจะหายไปในอากาศเขากระพริบตาหลายครั้งก่อนจะก้าวไปข้างหน้าแต่ในหัวของเขากลับมีเสียงกระซิบที่เริ่มดังกังวานขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อย่าหนีไป ทวีหยุดชะงักที่กลางถนนรู้สึกถึงลมหายใจ ที่ไม่สามารถควบคุมได้เขาอยากจะวิ่งหนีแต่มันเหมือนขาทั้งสองข้างของเขาติดอยู่กับพื้นไม่มีแรงในการก้าวต่อไป เขาหันกลับไปมองที่โรงภาพยนตร์อีกครั้งเมื่อมองผ่านแสงไฟของถนนเขาเห็นมันชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นเงาของชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ในมุมมืดตรงทางเข้าผู้ชมเหมือนเขารออะไรบางอย่าง ทวีหันหลังวิ่งทันทีเขาวิ่งด้วยความเร็วสูงจนรู้สึกว่าโลกทั้งหมดหมุนไปตามจังหวะของหัวใจที่เต้นรัวเขาวิ่งผ่านถนนที่ว่างเปล่าผ่านมุมทางแยกและป้ายโฆษณาเขียนคำว่าเปิด 24 ชั่วโมงที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหยุด เขาวิ่งจนถึงหอพักของเขาหยุดหอบหนักที่หน้าประตูและกระตุ้นตัวเอง ให้คิดว่ามันคือความรู้สึกที่เขาคิดไปเองทวีมองไปที่ประตูห้องของเขาก่อนจะเปิดประตูเข้าไปแล้วล็อกมันอย่างรวดเร็ว ข้างในห้องดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติแต่ทวีไม่สามารถทำให้ตัวเองสงบได้เขาเดินไปที่เตียงนั่งลงและมองไปที่หน้าต่างที่เปิดออกไปข้างนอกภาพของโรงภาพยนตร์ยังคงชัดเจนในหัวของเขาแม้ว่าเขาจะพยายามขับไล่มันออกไป กระทั่งเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดข้อความจากเพื่อนที่ส่งมาหลายชั่วโมงก่อนข้อความอ่านว่า ดูหนังเสร็จแล้วหรือพรุ่งนี้จะไปกินข้าวกันไหม ทวีตอบกลับอย่างไม่มีสมาธิไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มันรู้สึกแปลกๆเขาหยิบโทรศัพท์วางลงและมองไปที่ประตูห้องที่ปิดอยู่คิดว่าเขาควรจะพยายามหลับตาและลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้แต่บางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ยังคงอยู่ในใจของเขา ก่อนที่ทวีจะหลับตาลงเขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตูห้อง เคาะเคาะ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ทวีรู้ทันทีว่าเสียงนี้มันมาจากข้างในห้องมาจากที่ประตูที่เขาเพิ่งล็อกไว้อย่างมั่นใจ ใครทวีพูดออกมาอย่างกระวนกระวายใจ เสียงเคาะยังคงดังขึ้นมาอีกครั้ง เคาะเคาะ แต่คราวนี้เสียงนั้นฟังดูเหมือนจะมาจากด้านหลังของเขา เสียงเคาะที่ประตูห้องทำให้ทวีสะดุ้งอย่างแรงหัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอกความกลัวที่สะสมมาตลอดทั้งคืนกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจหนีได้ในตอนนี้เขาหันไปมองที่ประตูห้องที่ถูกล็อกอย่างมั่นคงสายตาของเขาไม่เคยออกห่างจากมัน ใครเขาถามเสียงสั่นทวีพยายามบังคับให้ตัวเองตั้งสติแต่ร่างกายของเขากลับไม่สามารถควบคุมได้ดีนัก เคาะเคาะ เสียงเคาะนั้นดังขึ้นอีกครั้งในระยะใกล้ราวกับมันมาจากข้างหลังเขาทวีรีบหันไปทางกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างเตียง เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกแต่ในจังหวะนั้น เขาเห็นมัน เงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกแสงจากภายนอกไม่สามารถทำให้เขาเห็นรายละเอียดทั้งหมด ได้แต่มันเหมือนเงาของชายคนเดียวกันที่เขาเห็นในโรงหนังเงาของชายที่นั่งอยู่หลังสุดตอนนี้มันยืนอยู่ข้างหลังเขาใกล้จนสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่ลอยมาจากมัน ทวีสถานจนแทบล้มเขาหันกลับไปเร็วๆแต่เมื่อหันไปก็ไม่เห็นอะไรเลยห้องยังคงสงบเหมือนเดิมไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่นเลย แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นกำลังอยู่ใกล้ๆ เขาลุกขึ้นจากเตียงด้วยความตกใจมือที่สั่น เขาจะคว้าโทรศัพท์แต่แล้ว ก็รู้สึกเหมือนมีแรงกดที่แผ่นหลังทวีสถานและหันไปมองข้างหลังอีกครั้ง ในกระจกเขาเห็นใบหน้าของชายคนนั้นปรากฏชัดเจนในขณะนี้ใบหน้าที่ซีดเซียวผมยาวยุ่งเหยิงดวงตาที่เหมือนจะถูกเจาะเข้าไปข้างในมันมองเขาอย่างเย็นชาและไร้ความรู้สึก ทวีเกือบจะล้มลงไปที่พื้นเขาทำอะไรไม่ถูกมือของเขาคว้าโทรศัพท์และกดเบอร์ของเพื่อนสนิทแต่เสียงปลายสายกลับไม่ได้รับคำตอบสิ่งที่เขาได้ยินกลับเป็นเสียงของใครบางคนกระซิบอยู่ในสาย อย่าหนีไป เสียงนั้นทำให้ทวีแทบสูญเสียการควบคุมเขาทิ้งโทรศัพท์ลงไปบนพื้น และวิ่งออกจากห้องโดยไม่คิดอะไรอีก เขาวิ่งผ่านห้องไปที่ทางออกเดินไปที่บันไดของอาคารเพื่อลงไปข้างล่างแต่เสียงเคาะประตูนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขา เคาะเคาะ เขาหยุดอยู่ที่ปลายบันไดและหันกลับไปมองยังห้องของเขาทุกอย่างเงียบสงบทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่สภาพเดิมไม่มีเงาของชายคนนั้นที่ตามเขามาแต่ทวีรู้ดีเขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของมัน ทวีไม่ได้คิดอะไรมากเขารีบวิ่งออกจากตึกทันทีเดินทางออกไปจากที่นั่นแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความสงสัยว่า เขาจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เขาพบเจอในคืนนั้นแต่สิ่งที่ทำให้เขากังวลที่สุด ในตอนนี้คือการที่เขารู้ว่า บางสิ่งยังคงตามเขามา และมันจะไม่หยุดแค่เพียงแค่นี้ เมื่อทวีเดินออกมาจากตึกเขามองขึ้นไปที่ฟ้าที่ดูเหมือนจะทอแสงสีม่วงอมฟ้าในยามดึกเขาหยุดหายใจ และหันกลับไปมองที่ตึกที่เขาเพิ่งเดินออกมารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในความมืดนั้นกำลังคอยจ้องมองเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเขารู้สึกได้ว่า บางสิ่งนั้นไม่ใช่แค่ตามเขามาแต่มันได้เข้ามาอยู่ในตัวเขาแล้ว